สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาสอนทำอันนี้นะ ขอแรกเป็นหน้าแรกก่อนเลยนะ เอ้ยสอนทำแบบรูปอันนี้นะคะรูปแบบ ที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เอาไม่ใช่ เนี่ย เป็นรูปแบบนี้จะสอนทำนะ ถ้าใครรู้แล้วก็ ฝากกดไลค์หน่อยนะคะ ตอนแรกเข้ามาตรงนี้ค่ะ แล้วกดไปตรงนี้เลยค่ะ แล้วกดตรงนี้นะ แล้วก็มันจะมีแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ชื่อด้วยนะคะ แล้วก็เลือกรูปไปเลยค่ะ เลือกรูป รูปอะไรก็ได้นะคะ พี่จะสมมุติให้ก็ได้หนู ทำไปด้วย นะ อันนี้นะคะ ก็มันก็จะมีให้เลื่อนแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีให้ปรับว่าจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ มาแล้วก็บันทึกเลยค่ะ ก็จะได้บัวแบบนี้นะคะ นั่นมันไม่ใช่บัวสิ คืออะไรไม่รู้ แล้วก็ กด นะคะแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะแล้วก็กดบันทึกนะคะ มีการดู ใครมาดู ก็ขอหน่อยนะคะ ขอกดไลค์หน่อยนะคะ บ๊ายบาย